มวลชนที่เคารพครับวันนี้ชาวคณะเพื่อไทย ซึ่งเป็นกรรมาธิการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ที่กำลังพิจารณาอยู่ในวาระที่สองในวันนี้ ก็ขออนุญาตที่จะมาแถลงต่อสื่อมวลชน ในประเด็นเรื่องของการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญในวันนี้เป็นการพิจารณาวาระที่สอง เป็นวันที่สอง ซึ่งเข้าใจว่าจะเสร็จสิ้นในวาระที่สองในวันนี้ เนื่องจากการพิจารณาในวาระที่สองแล้วเนี่ย ท้ายที่สุดก็จะต้อง รอไว้สิบห้าวันเพื่อนำไปโหวตในวาระที่สาม การพิจารณาแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญในครั้งนี้เนี่ยโดยหลักแล้วก็คือการแก้ไขมาตราสองร้อยห้าสิบหก เพื่อจัดให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่ามีคำวินิจฉัย ของศาลรัฐธรรมนูญที่ สิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำกับไว้ คำวินิจฉัยนี้เนี่ยโดยสรุปสาระสำคัญก็คือว่าบอกว่า รัฐสภาเนี่ยมีอำนาจที่จะริเริ่มในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ เป็นอำนาจหน้าที่ของรัฐสภา เพียงแต่ว่าจะต้องไป ถามประชาชนโดยการทำประชามติเสียก่อน ว่าสมควรจะจัดให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ การทำประชามติการถามประชาชนนั้น ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า ก็ให้เป็นหน้าที่ของรัฐสภา ในการที่จะมีมติแล้วส่งเรื่อง มตินั้นให้นายกรัฐมนตรี ไปดำเนินการเพื่อทำประชามติ ที่เราเรียกกันว่าเป็นประชามติครั้งที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นโดยเหตุนี้ พวกเราก็เห็นว่า เพื่อให้การดำเนินการทั้งหลาย ในการจัดทำรัฐธรรมนูญครั้งนี้เป็นไปโดยสมบูรณ์ถูกต้องตามกฎหมายและเป็นไปตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ พวกเราจึงมีมติร่วมกันโดยการเสนอญัตติในวันนี้ ขอให้รัฐสภามีมติ เพื่อ ส่งให้นายกรัฐมนตรีจัดทำประชามติสอบถามประชาชน ว่า สมควรจะจัดให้มีการมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ หรือไม่ ทั้งนี้เพื่อที่จะ ให้ครบถ้วนตามกระบวนการตามกฎหมายประชามติตามรัฐธรรมนูญ และตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ โดยพวกเราเข้าใจกันว่าขณะนี้ญัตติที่เรายื่นไปนั้น ได้นำเสนอต่อประธานรัฐสภาแล้ว และก็มีการสั่งบรรจุไว้แล้ว และมีความตั้งใจมีความต้องการร่วมกันว่า หลังจากการพิจารณาวาระสองเสร็จสิ้นในวันนี้ จะเป็นกี่โมงก็ตามที เราอยากจะขอให้รัฐสภานั้นมีมติเสียเลยในวันนี้ หลังจากการเสร็จสิ้นวาระสอง มีมติอะไรก็คือมีมติว่าขอมติเพื่อให้คณะรัฐมนตรี จัดทำประชามติสอบถามประชาชน ดังที่เรียนไปแล้ว โดยเราจะคิดว่ามันน่าจะดำเนินการได้ตามรูปแบบนี้ ขณะนี้ก็ญัตติของเราก็นำเสนอไปแล้ว เรียบร้อยแล้วและก็ทราบว่า มีญัตติของพรรคการเมืองอื่นๆทำนองเดียวกันด้วย นะครับอันนี้ก็อยากจะกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนให้ทราบ ว่าในแง่ของการเสนอญัตติในวันนี้ครับ ท่านจตุรนต์ท่านคุณหมอชลน่านมีอะไรเพิ่มเติมเชิญครับ
ก่อนหน้านี้คณะรัฐมนตรีเนี่ย ได้ บอกว่าจะ มีมติ ส่งไปกกตให้จัดทำประชามติ เรื่องเกี่ยวกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เราก็ทราบอยู่ว่าการทำประชามติโดยครม.เนี่ย ไม่มีผลผูกพันรัฐสภา แต่ก็จะมีประโยชน์ทางการเมืองอยู่เหมือนกัน เราก็ได้เร่งรัดให้ครม.รีบจัดให้มีการลงประชามติ โดยเร็ว เพื่อที่จะต้องการให้รัฐบาลแสดงความจริงใจด้วย ต่อมาครม.ฟังความเห็นกฤษฎีกาแล้วสรุปว่าการทำประชามติ ที่ครม.เป็นฝ่ายริเริ่ม ไม่มีผลผูกพันรัฐสภาไม่มีผลผูกพันตามรัฐธรรมนูญแล้วก็ไม่ทำแล้ว อันนี้มันก็แสดงให้เห็นว่าที่ครม.พูดไปในคราวก่อนเนี่ย พูดไปโดยไม่ได้ศึกษาอะไรชัดเจน ก็เลยมาถึงปัญหาว่าแล้วจะทำประชามติ ถามคำถามที่หนึ่ง พร้อมวันเลือกตั้งได้ยังไง เราก็มาดูซึ่งเราเห็นตลอดมาว่า เมื่อ รัฐสภาลงมติรับหลักการ รัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมเพื่อจะไปจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ กันไปแล้วจนกระทั่งมาพิจารณาในวาระสองแล้ววาระสองก็กำลังจะเสร็จแล้วเนี่ย ก็เข้าเกณฑ์ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยไว้ ว่าหากรัฐสภาประสงค์ จะให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ให้รัฐสภาร้องขอไปยังคณะรัฐมนตรี เพื่อให้คณะรัฐมนตรี จัดให้มีการลงประชามติ นะครับซึ่งอันนี้เป็นการ การยื่นญัตติคราวนี้จึงเป็นการยื่นญัตติที่สอดคล้องกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ และจะทำให้เกิดการจัดทำประชามติได้พร้อมกับ พร้อมกับวันเลือกตั้ง ที่สำคัญก็คือว่าถ้า ร่างรัฐธรรมนูญนี้ผ่านวาระที่สองไปแล้ว รออีกสิบห้าวันแล้วผ่านวาระที่สาม ก็จะเกิดเป็นการ จัดทำประชามติ สองคำถามหรือสองครั้งในคราวเดียวครับ ตามที่หลายๆฝ่าย หลายๆฝ่าย ต้องการนะครับบาง อาจจะมีบางคนตั้งคำถามว่าการที่จะให้รัฐสภาลงมติ ร้องขอให้ครม.จัดให้มีการลงประชามติ จะอาศัยรัฐธรรมนูญ มาตราใด ประเด็นนี้คือ รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันไม่ได้มีบทบัญญัติว่าด้วยการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ หรือร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ ย่อมไม่มีบัญญัติไว้ว่าถ้าจะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ จะต้อง ถามประชามติเสียก่อน ถามประชาชนเสียก่อน เรื่อยมาเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญได้มาวินิจฉัยไว้ ว่าถ้าจะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ให้ จัดให้มีการทำประชามติเสียก่อนและบอกอย่างชัดเจนว่าให้รัฐสภาร้องขอไปยังคณะรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงไม่มีประเด็น โต้แย้งทาง ทางข้อกฎหมายตามรัฐธรรมนูญอันนี้คือสอดคล้องกับ กับ รัฐธรรมนูญเนื่องจากสอดคล้องกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญทุกประการ
ขอเถอะ
ชนพี่น้องประชาชนครับผมเพิ่มเติมจากท่านอาจารย์ชูศักดิ์และท่านจตุรนต์ สิ่งที่เรามีความจำเป็นต้องยื่นญัตติในครั้งนี้นะครับเพื่อให้รัฐสภามีมติที่จะส่ง ไปถึงนายกรัฐมนตรีนะครับเพื่อให้ไปจัดทำประชามติในคำถามที่หนึ่ง นะครับโดยที่ไม่ต้องรอ คำถามที่สอง ความหมายก็คือว่าคำถามที่สองจะแล้วเสร็จเมื่อ รัฐสภาให้ความเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมในวาระที่สาม นะครับ ในวาระที่สาม เสร็จแล้ว ถึงจะเริ่มคำถามที่สองถึงจะเป็นคำถามที่สองได้นะครับ ถึงจะไปทำประชามติ ความประสงค์เราเนี่ยเราไม่ต้องการให้คณะรัฐมนตรีรอ ถึงขั้นเวลานั้นซึ่งต้องรอไปอีกสิบห้าวันหลังจากนี้นะครับที่จะต้องไปลงมติในวาระที่สาม เพื่อเป็นหลักประกันว่าอย่างน้อยสุดนะครับถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมา ไม่ว่าจะ เป็น เงื่อนไขอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ไม่สามารถ ให้ความเห็นชอบรัฐธรรมนูญวาระที่สามได้หรือ รัฐสภาไม่เห็นชอบ ก็จะมีคำถามที่หนึ่ง ถามพี่น้องประชาชนไว้เป็นเบื้องต้นนะครับว่าเห็นควรจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่อันนี้เป็นหลักประกัน ถ้าเราเสนอไปอย่างนี้ทางครม.จะได้มีการเร่งรัดส่งไปที่กกต.ไว้ก่อนเลยนะครับ ถ้ามีคำถามที่สองจบนะครับหมายถึงรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมผ่านวาระที่สามแล้วเนี่ยก็จะเป็นการพิจารณา ที่รัฐสภาต้องส่งไปโดย โดยกฎหมายอยู่แล้วนะครับให้ ไปถึงรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีก็จะทำเรื่องของการส่งไปกกต.เพื่อทำประชามติก็จะเป็นคำถามที่สอง ซึ่งคำวินิจฉัยก็บอกอยู่แล้วว่าสามารถทำพร้อมกันได้ ซึ่งอาจจะเป็นวันเลือกตั้งทั่วไปนะครับอันนี้ก็เป็นหลักประกันก็เลยมามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องเสนอยตินี้ในวันนี้นะครับถ้าหลังจากที่มีการ ลงมติวาระที่สองจบเรียบร้อยทุกมาตราแล้วนะครับ อาศัยข้อบังคับการประชุมของรัฐสภาเรานะครับที่สามารถเสนอยติได้ และ ในการประชุมร่วมกันในครั้งนี้ก็เป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบหกอยู่แล้วนะครับในการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม และเรื่องที่เกี่ยวเนื่องตรงนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ด้วยก็สามารถนำมาพิจารณาใน วาระการประชุมครั้งนี้ได้นะครับจึงนำเรียนเพื่อทราบด้วยความขอบคุณยิ่งครับ